การทำแอมเวย์แล้วมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000 บาทเนี่ยทำได้จริงไหมและใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย
ชื่อกั้งนะคะ ก็เป็น influ เป็นนางแบบแล้วก็ทำแอมเวย์ค่ะ
นานไหมครับกว่าจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000
ใช้เวลาแค่ 1 ปีจากรายได้1,000 2,000มาเป็นรายได้4-5 หมื่น
ชื่อไบค์ครับ ตอนนี้ก็เป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
นานไหมครับกว่าจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000
ประมาณ 1 ปีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อออมนะคะ จบทันตะที่จุฬา
นานไหมครับกว่าจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000
ประมาณ 1 ปีถึง 2 ปี
ชื่อต้าค่ะ ตอนนี้เป็น design engineer ค่ะ
นานไหมครับกว่าจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000
ประมาณ 1 ปีค่ะ
ชื่อโอปอนะครับปัจจุบันก็ทำงานเป็น Product Marketing นะ
นานไหมครับกว่าจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000
ใช้เวลาประมาณ 6 เดือนครับ
ชื่อจุ๋มค่ะ ตอนนี้เป็นจัดซื้ออยู่บริษัทในเครือมิตรผลค่ะ
นานไหมครับกว่าจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000
2 ปีตั้งใจค่ะ
โอนะตอนนี้เป็นวิศวกร QC เครื่องยนต์ Mercedes-Benz ครับ
นานไหมครับกว่าจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000
ใช้เวลาประมาณ 2 ปีครับ
ชื่อเอิร์ธครับ คณะแพทย์ที่จุฬาครับ
นานไหมครับกว่าจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000
1 ปีครับ
ชื่อเมย์ค่ะตอนนี้ทำงานประจำค่ะ เป็นเซลล์เกี่ยวกับขายพวกระบบบาร์โค้ดอุปกรณ์ไอที
นานไหมครับกว่าจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000
2 ถึง 3 ปีค่ะ
ชื่อมาเดี่ยวนะครับ ปัจจุบันก็เป็นเภสัชกรครับ แล้วก็เป็น Product Specialist ด้วยครับ
นานไหมครับกว่าจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000
แค่เดือนเดียวเองครับพี่